ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดต่อไปว่าเย็นนี้จะทำเมนูอะไร
ใช่ใช่ใช่
ยิ้มไว้
อันนี้สำคัญเราต้องวางแผนนะคุณผู้ชมไม่งั้นการเข้าไปหาวัตถุดิบในตลาดคุณจะทำไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าคุณไม่รู้ว่าเย็นนี้คุณจะทำอะไร
อันนี้เขารู้แน่นอนเลยแต่ที่สำคัญมากๆเลย
ครับ
ครับ
คุณเนาะ
ครับ
หน้าตาคุณดูสดใสมากๆตอนนี้
นี่ฮะตอนนี้
ร่างกายดูดีมากๆมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอย่างแน่นอนการควบคุมอาหารนี่ดีขึ้นหรือไง
ดีขึ้นครับ
จริงไหม
หุ่นดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
จริงนะนี่จริงๆนะเริ่มตั้งใจคุณไม่ต้องพูดคุณนี่คือสุดยอด
นี่พี่ออนี่ ผมนะ
คุณคือสุดยอดแล้ว
ผมจะบอกว่าตอนนี้พี่ออเนี่ยคือการออกกำลังกายบางครั้งบางทีพี่ออไม่มีเวลา
อ๋อ
พี่ออก็หันมากินคลีนแทน
ฮะ
กินคลีน
กินคลีนหมายถึงยังไงครับ
อ๋อ
ก็
กินคลีน
กินเลือก
คือสมมติว่า
คือกินยาไอ้นี่ยาน้ำยา
ของ
ไม่ใช่
ล้าง
ตายตายแล้วไม่เอากินไม่ได้
กินคลีนอาไปพูดอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดกินคลีนคือการกินโดยที่ไม่ให้เหลืออะไรสักอย่างบนจาน
อธิบาย กินให้หมดจานคลีนไง
กินคลีนฟังแรกๆดูดีจริงๆเลยแต่ไม่ใช่กินคลีนคือหมายว่ารู้จักกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์นะอ่ะ
ประโยชน์ อ่ะดูนี่ดีกว่า
ตอบจดหมายเหอะ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พยาบาลเมย์เองค่ะ
อ๋อ
มาอีกแล้ว
ผมชอบจริงนะพยาบาลเมย์
พยาบาลคนนี้
พยาบาลนี่ทำไมเขาไม่ไล่ออกสักที
ไม่หรอกเขาอยู่ดูแลกันเยอะ
เขาไปทำหลายที่นะ
อ๋อเหรอ
สีสันสีสัน
วันนี้เมย์มาช่วยงานที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
อีกแล้ว
โอ้
หัวแตกรถล้มรถชนตีกันมีมาทั้งวันค่ะ
ใช่ใช่
คนไข้รายล่าสุดเป็นผู้ชายค่ะ หัวไหล่ขวาเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด
โอ้โห
เมย์ก็บอกว่าขอดูแผลหน่อยนะคะเลือดทั้งนั้นเลยไปโดนอะไรมาคะเนี่ย ผู้ชายก็บอก โอ้ย ผมถูกทำร้ายมาครับเจ็บมากครับช่วยผมด้วยครับหมอบอกว่าอ๋อเมย์เป็นพยาบาลค่ะ
ไม่ใช่หมอ
เมย์ก็บอกว่าใจเย็นนะคะคุณแจ้งตำรวจหรือยังคะผู้ชายก็บอกแจ้งตำรวจก็ช่วยไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
ผมถูกเมียกัดครับ
อ๋อ
ฮะ
เมียกัดเมียกัด
เมียกัดหัวไหล่อ่ะ
เมย์ก็ล้างแผลไปแล้วก็ถามไม่อยากให้เขาเจ็บบอกอ้าวเรื่องอะไรกันคะเนี่ยผู้ชายก็บอกว่าเมียผมเนี่ยขอซื้อรองเท้า 20,000 บาท ผมไม่ให้ เมย์ก็ถามผมไม่ให้เธอเลยกัดเลยเหรอคะ
โอ้โห
บอกยังครับยังไม่กัดตอนนั้น แต่พอเธอขอซื้อกระเป๋า 40,000 ผมก็ไม่ให้อีก
สองอย่างแล้วนะ
เธอเลยกัดผมครับ
อ๋อ
คุณพยาบาลเมย์ครับผมจะเป็นไข้เลือดออกไหมครับ
โอ้ย
ไม่ยุงลาย
เลือดอะไรมันออกแต่ไม่ใช่ไข้เลือดออก
เมย์ก็งงมากจะเป็นไข้เลือดออกได้ยังไงอะครับแค่เมียกัด ก็เมียผมท้องลายอะครับ
โอ้ ยุงลายต้องยุงลาย
คือยุงลาย
เออ
ไม่ใช่ท้องลายท้องลายนั้นเมียเข้าใจแต่ว่ายุงลายก็คือเป็น
เออ เออ
นี่
ยุง
พูดอย่างนี้กลับไปเดี๋ยวไม่ได้กัดอย่างเดียวนะ
เออ
จะโดนถีบด้วย
เออ ผมไปว่าเมียท้องลายมันก็แรงเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าคุณไปเที่ยวดีกว่า คุณอยากจะไปไหนล่ะ
เขาถามว่าเขาจะไปจังหวัดสิงห์บุรี
ถ้าจะไปสิงห์บุรีผมบอกได้เลยถ้าคุณไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านอาทิตย์โภชนาจังหวัดสิงห์บุรีตั้งต้นที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีอยู่ด้านขวามือจากนั้นวิ่งตรงมาบนถนนขุนสันประมาณ300 เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยในดอกตรงไปสุดทางร้านจะอยู่หัวมุมขวามือ มาจังหวัดสิงห์บุรีไม่กินยำลูกชิ้นปลากรายโบราณที่ร้านอาทิตย์โภชนาถือว่าผิด ร้านนี้เริ่มขายตั้งแต่ปี 2527 ถึงปัจจุบันนี้ก็กว่า 30 ปีแล้วครับ แรกๆที่ร้านเนี่ยจะขายก๋วยเตี๋ยวน่องไก่แต่ยอดขายไม่ดี คุณกำไลซึ่งเป็นคนนครสวรรค์จึงได้นำสูตรลูกชิ้นปลากายมาทำขายจนได้รับคำชมและได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเรื่อยมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันที่ร้านมีเมนูมากมายทั้งข้าวผัดพริกแกง ข้าวผัดพริก ข้าวผัดกระเพราก๋วยเตี๋ยวและลวกจิ้ม ซึ่งทุกเมนูเนี่ยจะมีลูกชิ้นปลากายเป็นตัวเอกของจานแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินยำลูกชิ้นปลากายโบราณถือว่าผิด วิธีทำ ใส่น้ำยำน้ำพริกเผาถั่วลิสงมะพร้าวคั่วมะม่วงแครอทและหอมแดงจากนั้นใส่ลูกชิ้นปลากายตามด้วยน้ำซุปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยใบโหระพาเพื่อเพิ่มความหอมแบบสูตรโบราณแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เคล็ดลับ ที่ร้านจะทำลูกชิ้นปลากายเองและต้องใช้ปลาไซส์เล็กประมาณ2 ขีดเพราะจะได้เนื้อที่เหนียวแน่นไม่สุย มะพร้าวอ่อนต้องนำมาขูดและคั่วเองจะทำให้หอมยิ่งขึ้นและคงความดั้งเดิมของรสชาติแบบโบราณที่สำคัญยังช่วยเพิ่มรสสัมผัสในการกินอีกด้วย ยำลูกชิ้นปลากายโบราณจานละ70 บาทร้านอาทิตย์โภชนาจังหวัดสิงห์บุรีเปิด 8 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งวันนี้นำมาให้กินในรายการเลยครั
นี่เลยนะฮะ
บ
และที่น่ารักยิ่งไปกว่านั้นเลยนะครับวันนี้เจ้าของร้านมากันเองเลย
มาเลยครับ
ใช่ครับ
ผมก็ถามกันบอกว่าเฮ้ยนี่โอ้โหนี่มีความตั้งใจเอามาให้ทางรายการเรากินเลยแบบว่าดีมากเลยเพราะกลัวแบบจะไม่สดแม่อะไรเปล่าจะเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เขาบอกว่ามา
อ๋อ
ไม่
ยำนี่เลยไม่อยากให้มันเซ็ง
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดส่งยำมาแล้วเขาไม่ได้มายำเองเขาไม่เชื่อใครเขาเลยมาเองนี่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับนั่นแหละครับเห็นไหมฮะนั่นแหละที่โบกมือนั่นแหละครับที่โบกมือนั่นแหละฮะ
สวัสดีครับ
สิงห์บุรีถ้าไปแวะกันได้แต่ว่าเฮ้ยจะแวะไปยังไงอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวหนูชิมให้ดู
สิงห์บุรี ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชมผมพูดด้วยคำนะผมไม่ได้โกหก ปลากรายที่นี่อร่อยสุดๆจริงๆผมไม่รู้
เด้งและเหนียว
ผมเชื่อว่าที่เด้งและเหนียวนี่ผมเชื่อจริงๆโดยบริสุทธิ์ใจเลยนะครับ
คือ
ว่า
เขาต้องใส่ยางรถยนต์ลงไปด้วย
ไม่ได้เลย
มันเด้งขนาดนั้น มันเหนียวอ่ะ
เทคนิคที่ทำให้เหนียวผมรู้นะ เวลาที่ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะปั้นเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆแล้วก็จะเหวี่ยงลงตลอดเวลา
อ๋อทุบใช่ไหม
นวด
ทุบเนี่ยเขาจะเหวี่ยงจริงๆครับถูกไหมฮะเหวี่ยงยิ่งเหวี่ยงนานเท่าไหร่เป็นครึ่งชั่วโมงมันจะเด้งเอง
อ๋อ
ที่บ้านทำแต่ก่อนอยู่ที่ลอนดอนก็ทำแบบนี้
อ้าว ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยโหดูดิมันเด้งขึ้นมาเลยโอ้ย
อย่าเล่นเลยเล่นอย่างนั้นไม่ต้องเล่นหรอก นะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ตัวผิวปลากรายทั้งหมดลูกชิ้นปลากรายทั้งหมด
นี่กินนี่ดีกว่า นี่อร่อยจริงๆ
โอ้โห
แล้วลูกชิ้นปลากรายเนี่ยเป็นลูกชิ้นประเภทเดียวนะที่ผสมอะไรไม่ได้นะอันนี้เรื่องจริงอันนี้เคยทำตั้งแต่เด็กถ้าผสมอะไรลงไปอยากได้เยอะๆใช่ไหมแอบใส่แป้งนะมันไม่ไปกันไปคนละทางเลยนะฮะมันต้องเนื้อจริงๆ
ใช่ ใช่ฮะ
บางที่เขาก็ใส่ปลาฉลาดลงไป
ปลาฉลาดกับปลากรายเนี่ยเอาใกล้เคียงกันรสชาติใกล้กัน
จริงๆใช่ไหม บางที่ก็ใส่ปลาฉลาดลงไปแต่ว่าเนี่ยถึงบอกหลายที่แล้วว่า
นะฮะ ครับ โอ้ถึงว่ากินแล้วแบบอะไรก็รู้ไปหมดเลยอะฉลาดฉลาด
แต่
ถึงได้บอกว่าร้านอาหารชนบทเนี่ยท่านผู้ชมนะ รักษามาตรฐานแท้ๆเลยของอาหารไทยทิ้งไว้ได้คุณทำอย่างเงี้ยสุดยอดดีจริงๆของคุณอร่อยจริงๆกล้าพูดได้ว่าของคุณอร่อยมากๆมันเด้งจริงๆคุณใช้ยางรถยนต์ยี่ห้อไหนฮะไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ เขาต้องทุบกันเยอะหน่อยเขาต้องให้ปั้นละเหวี่ยงปั้นละเหวี่ยงปั้นละเหวี่ยง
นะ ถ้ามีปลาอะไรลงผสมกับปลากายนะฮะ
ฉลาด
ปลาฉลาด
แถวว่าสิงห์บุรีเรียกปลาอะไร
ปลาฉลาด ปลากายฉลาด
บ้านหนูเรียกปลาแฉลด
ฉลาด
มีเรื่องฉลาด
เอางี้ดีกว่า วันนี้ ถ้าท่านผ่านสิงห์บุรีแล้วไม่ไปร้านอาทิตย์โภชนาเนี่ยผิดจริงๆเพราะเปิดนะต้องอย่าลืมนะ8
ต้องกินต้องกิน ผิดเลย
โมงเช้าแล้ว3 โมงครึ่งก็จบแล้ว
ปิดละ
ที่เหลือไปเล่นไพ่นะครับที่เหลือไปครับ
ว้ายไม่ใช่ ไปเตรียมปลาไปเตรียมปลาพรุ่งนี้
อ๋อไปเตรียมปลาไปเตรียมปลาไปเตรียมปลานะวิธีเตรียมปลาไม่เหมือนใครด้วยนะครับ
โอ้ จะเตรียมยังไงเตรียมไงถ้าเตรียมไม่ใช่
กรึกกรึก
อันนี้เขาต้องแบบรับมีดก่อนเพราะว่าต้อง
ทุบลูกชิ้น
ผมว่างงจริงๆเลยนะครับผมเห็นเขาเตรียมปลาผมก็เห็นแต่คนอื่นจึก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 ร้านนี้ไม่ใช่นะกรึกกรึก
เอา ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการอันนี้ก็กินจริงๆเลยเลิกเลยปลากรายเดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกชิ้นหรอกสักครู่เดียวครับ ขนมชักหน้าครับ ขนมไทยมันมีเสน่ห์
มันเนียนมากคุณผู้ชม
เกือบเหมือนกับขนมชั้น
กลมกล่อมหมดเลย
เวลานึ่งเนี่ยให้เปิดทิ้งไว้ก่อน5 นาที
หนูอยากรู้ว่าไอ้คนปิดมันลืมปิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ครัวคุณต๋อย กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง